กี้เหยินโจ๊กเกอร์ก็ได้ทำการน็อกเสหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปผมขออนุญาตจับไพ่คู่ต่อไปเลยครับ
และมาดูกันครับว่า คู่ต่อไปจะเป็นใครครับ
เมื่อกี้เราเห็นเหยินโจ๊กเกอร์ไปแล้วครับในคู่แรกนะครับฟอร์มแกนี่ไม่ธรรมดานะไอ้หนุ่มหัวเขียวเนี่ย
และนักสู้คนต่อไปครับ ก้องต่อลาภครับ
โอ้โห เมื่อกี้เหยินโจ๊กเกอร์ไปแล้วนี่ก้องต่อลาภต่อฮะ
เดือดทั้ง2 EP เลยครับคุณผู้ชมฮะ
ว่ากันว่าตัวนี้เป็นม้ามืดครับ
ขอเชิญเลือกนักสู้ด้วยตัวเองครับ
มามืดครับแล้วคู่ชกของก้องฮะจะเป็นใครครับ
ไม่ต้องเปิดส่งมาให้ผมนะครับ
คนนี้ก็เชื่อได้ว่าไม่มีใครอยากเจอเขาครับนะเวลานี้ครับ นั่งเกงขาสั่นเยี่ยวเหนียวกันหมดแล้วฮะ โอ้โหไม่มีใครอยากเจอครับ
และคู่ชกของเขาครับ ลิวพีมครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับเหมือนพรหมลิขิตครับคุณมาลีครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้ง
ทำไมฮะ
คู่นี้เหมือน
ครับ
โอ้โห
ฟ้ากำหนดมาครับเขาเจอกันในไฟขับ2รอบแล้วแล้วก็มาเจอกันที่อันเดอร์ด็อกอีกรอบหนึ่ง หันหน้าเข้าหากันครับ
จะได้ล้างตาไหมฮะลิวพีมครับหรือจะโดนก้องฝังหุ่นครับ มาดูครับใครจะย้ำแค้นหรือจะได้ล้างตาครับ
แต่บอกว่าตอนเจอกันในไฟคลับนี่แบบ
การที่ได้กลับมาเจอลิวพีมอีกรอบหนึ่ง
กินกันไม่ลงฮะ
กินกันไม่ลงไม่มีผลแพ้ชนะแต่รอบนี้มีครับคุณเป้
คือการตัดสินเลยครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ครับ
เราก็พอรู้ฝีไม้ลายมือกันมาพอสมควร
มาดูครับว่า ก้องหรือลิวพีมครับ
ครั้งนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิม รอบนี้ตัดสินแล้วไม่แพ้แน่นอน
เนื้อตัวนี่ดีจริงๆครับก้องต่อลาภนี่เรียกได้ว่าฟิตแบบ
เดี๋ยวจะไปดูลูกบ้ากันในนั้น
100% นะ
เฉยๆครับแบบว่า เบื่อนะ <laughs> ต่อยจนเบื่อ <laughs> นวมเล็ก 100%ไม่ได้ ถ้ามีโอกาสก็จะทำ เดี๋ยวดูบนเวทีดีกว่าครับ
สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ฮะเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยฮะในไฟท์คลับครับ
มาดูเนื้อตัวครับของก้องต่อลาภฮะ
ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับคนนี้รู้ดีกรีอยู่แล้วครับนี่ฮะลิวพีมครับ
แหมและลิวพีมครับมาในรอบนี้ครับทำน้ำหนักไม่ได้เช่นกันฮะแต่ด้วยสปิริตครับถอนตัวไม่ได้ฮะ ขอชกครับขอพิสูจน์ตัวเอง
เอาละฮะเรามีเวลาให้พวกคุณนะครับ4นาทีนะครับ
เรียบร้อยนะ 1 ยก 4 นาทีนะครับไม่มีศอกนะกติการู้กันอยู่แล้วโอเคเต็มที่ชนมือไหม
ต้องย้ำอีกทีครับแพ้ตกรอบทันทีครับวันเดียวจบครับของเราครับแพ้ตกรอบทันทีครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ใน4 นาทีนี้ครับ
ไปสุดเลยไปสุดเลย ไปสุดเลย พร้อมไหมก้อง ทีมพร้อมไหม
ครับแล้วก็มาดูครับไฟตัดสินครับครั้งที่3ที่คู่นี้เจอกันฮะ
มาแล้วฮะ ไม่ต้องพูดกันมากครับกล้องสาดไปฮะ2แข้งครับ โอ้โหลิวพีมนี่ดูเล็กกว่าเยอะนะฮะ
ดูเป็นทางกล้องครับที่จะเป็นฝ่ายบุกฮะ
มาตรงกลางมาตรงกลาง
ขวาของกล้องนี่ใช้ได้เลยฮะต้นเกม
หน่อยหน่อยหน่อยเดินหน่อยกูอยู่ที่
มาไวครับบีทโหมดมาไวครับ
มาแล้วครับ
เร่งเกมแล้ว
มาแล้ว จ้วงไปแหมพอบีทโหมดนี่เหมือนแบบ
ทุกคนรอครับทุกคนอยากได้โบนัสครับนี่ครับอยากได้โบนัสครับใครน็อกในช่วงนี้ได้รับไปเลยครับโบนัสครับ
รอครับ
เอาแล้วครับก้องพยายามจะปิดเกมครับพยายามปิดเกมครับหล่นไปแล้วครับริวพีมครับโอ้แล้วเซแล้วครับ
โอ้โห แม่
ยังไงครับไปหวันทันทีไหม
พยายามจะลุกครับลิวพิมพ์
เอาฮะ8 วิสุดท้าย7
ไหวไหม
วิสุดท้ายครับริวพีม ยังไงครับดูเหมือนจะ เอาฮะเซครับโอ้โห
ยังไงครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ
เรียบร้อยครับโบนัสแตกครับคุณเป้
โอ้โหลิวพิมพ์ถึงกับอ้าปากเลยว่า จบแล้วเหรอ
โอ้โหย้ำแค้นจริงๆครับใช้เวลาไปน้อยมากแล้วร่างกายแกยังเหลือครับก้องต่อลาภเนี่ย
อยู่ที่ความพร้อมเลยครับไฟนี้เพราะทางก้องต่อลาภน่าจะมีความพร้อมมากกว่าครับเลยเก็บชัยไปได้แบบง่ายดายฮะ
แล้ววางแผนมาอย่างนี้นี่แมตช์หน้านี่เหลือแรงเยอะเลยนะฮะ
เอาจริงๆผมไม่คิดว่าจะจบเร็วนะแต่ ผม คิดว่าเรียวพีมทำได้ดีกว่านี้ครับวันนี้รู้สึกว่าเขา ดับไปหน่อย
น้องทีมเขาน้ำหนักน่าจะน้อยกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็สู้ได้ดีครับ แต่ว่าไปพลาดโดน ที่ก้องเขาก็หมัดหนักด้วยใช่ครับ
สำหรับก้องต่อลาภก็ถือว่าร่างกายดีเตะดีนะครับ ที่ชนะง่ายก็เพราะฝั่งนู้นเขาไม่สบาย แต่ถ้าได้มาเจอผมก็ตามนั้นครับ
และเราก็ได้ผู้ชนะเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผู้ชนะได้แก่ ก้องต่อ
โอ้
ต้อง
และตอนนี้เท่ากับว่ากล้องนี่ต้องไป รอบต่อไปนี่ต้องเจอกับ
มีเหยินรออยู่แล้วเจอกันหรือเปล่าไม่รู้แต่มีเหยินรออยู่แล้วครับ1 คนครับเดี๋ยวเราต้องหาอีก2 คนครับผ่านรอบแรกไปครับ
มาไม่ดีครับ
โอ้โห
ง่ายๆเลยถ้ามาดีก็น่าจะดีกว่านี้
ต้องแสดงความยินดีกับก้องต่อลาภด้วยครับแกมาดีจริงๆครับ
กรรมการเขาน่าจะมองว่าไม่ได้แล้วจริงๆบวกกับ ตาผมลอยด้วยเสียใจพลาดเองครับโดนก่อน
โอ้โหแต่หนักจริงฮะ
มันโดนเต็มๆจริงๆครับจังหวะนั้น
ดอกนี้ต้องโอ้ไม่เป็นไรครับริวพีมครับ
ถ้า ไม่โดนยิงผมก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน
พยายามจะลุกครับแต่ลุกไม่ขึ้นครับกรรมการเลยจำเป็นต้อง
บทเรียนครั้งใหญ่ครับ บทเรียนครั้งใหญ่เลยเพราะว่า
ยุติการแข่งขันฮะ
พอมันมีอาการนะฮะมันต้องรักษาความปลอดภัยไว้ก่อนครับ
จาก การที่ ฟิตซ้อมน้อยกว่าเขา
หรือว่านับถึง8แล้วแบบยังไม่ดีขึ้นนี่ต้องยุติการชกนะฮะ
หลายอย่างครับ น้ำหนักด้วยอะไรด้วยมาแบบไม่พร้อม เป็นบทเรียนครับ
มาฟังผู้ชนะกันฮะ
ความรู้สึกหลังชก ก็คือรอบนี้เป็นการตัดสินและได้เห็นแล้วครับ ว่าใครเป็นผู้ชนะ และใครเป็นผู้ที่แพ้ของผมทำน้ำหนักได้ตามที่เขาต้องการแต่ส่วนริวพีมเขาอาจจะขาดนิดหน่อยความรู้สึกตอนนั้นในช่วง beast mode คือ ไม่ได้ยินเสียงเลย คือมันเป็นจังหวะโฟกัสเข้ามาพอดีแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่า แรงปะทะ ในช่วงจังหวะดีอะครับพี่อ๋อยังเต็มอยู่ครับพลังที่มีอยู่ในตอนนี้ก็คือยังสามารถไปต่อได้อีก แข้งที่เจ็บก็นิดหน่อย แต่ใช้งานได้ คู่ต่อไปเดอะฮักแดนใต้
เอาละนี่ครับ ผู้ที่เข้ารอบ2 คนแรกนะฮะเหยินโจ๊กเกอร์ก้องต่อลาภครับมาดูอีก2ที่ครับว่าใครจะได้เข้ารอบ4 คนสุดท้ายครับในคู่ต่อไปครับต้องลุ้นนะว่าใครจะได้ชกนะฮะ
ติดตามชมครับ
นักสู้ที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับผมขออนุญาตจับไพ่เหมือนเดิมนะครับ และนักสู้คนต่อไปครับผม